อ่าใกล้ถึงยังอ่ะพี่เปียก
ยังเลยเหลือหลายกิโลเหมือนกัน
เหรอ
อ้าว
เราตามเขาไปรีวิวใช่ไหม
อัดอัดอัด อัดคลิปเหรอเนี่ย
อืม อ่ะมันถึงไหนแล้วล่ะ
อ่ะ
ถึงไหนแล้ว
อ้าวอัดกล้องแล้วเหรอ
อืม
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะพาแม่ออไปกินร้านร้านยำ
ยำริมบ่อใช่ไหม
ใช่ยำริมบ่อ
อ่า
เห็นเขาบอกว่า ราคา ยี่สิบ บาททุกอย่างเนาะ
อืม
ตอนนี้เราก็จะมาตามรีวิวอะว่า
ใช่ใช่มาตามรีวิว
รสชาติเขาจะเป็นยังไง
อืม
มัน ยี่สิบ บาทจริงไหมน่ากินไหม
ใช่ เราก็
เราก็ไม่เคยมาแล้วก็มาครั้งแรกเหมือนกัน
อืมเนี่ยเนี่ยเรามาครั้งแรก
ตอนนี้เราก็อยู่
อยู่แถวไหน
เส้น ถนนในบ้านแพ้ว
บ้านแพ้ว
โอเคครับเดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่ ร้านริมบ่อครับผม
ครับตา ตอนนี้ ตอนนี้ถึงแล้วจ้า ยำริมบ่อ บุฟเฟ่มีด้วยนะบุฟเฟ่ด้วยนะ
จอดรถทางไหนวะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนจอดทางไหนดี
เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะจ๊ะ นี่เรามาถึง ร้านยำริมบ่อแล้วนะคะเขามีบุฟเฟ่ด้วยนะคะบุฟเฟ่ปลาสลิดสองร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่อันนี้เขามีจานจานละยี่สิบ วันนี้เรามา เรามาวันธรรมดานะ แต่เรามาตอนเที่ยงโอ้ยรถเยอะมากเลยเนี่ย
พอแล้วลมแรง
อืม รถเยอะมาก นี่เรามาที่ร้านแล้วนะคะ ดู
พูดดังหน่อยก็ได้
มีเมนู ให้เราเลือกหลากหลาย ผมมีก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่เปียก นี่
ห่างๆหน่อยนะพี่ใกล้จะมา
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย อืมมีหน้าเดียวตัวเอง อันนี้ยังไม่มี
นี่ไงมันเยอะแยะไปเห็นป่ะ
อืมอืม
เป็นมีร้อยเป็นพันเมนูเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อือหือบานเลย โอเค เดี๋ยวเราดูสั่งอาหารก่อนละกัน
อ่ะเลือก อ่ะเลือกเอาติ๊กเอาอะไร
ยำหัวโคง ยำปูม้า นี่ยำปูม้านี่เอา นี่ยำปูม้า โอ้ยดูปลาคาร์ฟสิ นี่ดูปลาโหอ้าปากหวอหวอเลย จะเอลูก อือหือ บรรยากาศดีมาก ตอนกลางวันพอดีเลยรถจอดกันเยอะ แน่น เขามีกระชังปลาด้วยนะพี่เปียก
มีเขาเขาเลี้ยงปลาเองไง
เออดีอะเนาะ
เลี้ยงปลาเนี่ยแล้วก็จับปลาขึ้นมาขาย
เออ
เลี้ยงปลาสลิดไม่เลี้ยงปลาสลิดเลี้ยงปลาอะไรก็หมด
ใช่ แล้วก็มีจุดชมวิวนะ ขึ้นไปชมวิวได้ ขึ้นบันไดไป นะพี่เปียกนะนี่นะ นี่ไงมีบันได
ตอนคืนไฟน่าจะสวยอ่ะ
อืม
ไหนไม่ออกสั่งอะไรมาบ้าง
เนี่ย ดูให้หน่อยเดี๋ยว อันนี้คือไก่
ไหนไหนไหนมีอะไรบ้าง
ปีกไก่ชุบแป้งทอด
อันไหนปีกไก่แล้วเนี่ย
แล้วก็หอยนางรมยำแล้วก็ปลาแซลมอน
เออ อืม
หอยแครงยำ
เออ
มิ้วยำ กุ้งชุบแป้งทอด และอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
เอาไม่รู้สั่งมาได้ไง
ลืมไปแล้ว แล้วอันนี้ก็ทอดมัน
เออ
อันนี้ยำสามกรอบ
อืม
อันนี้ยำคอหมูย่าง
เอาแล้วกุ้งกุ้งเผาไม่ได้สั่งไปเหรอ
เออ กุ้งเผาลืมไม่เห็นมีนี่ มีไหม
อ๋อมี
สั่งไปเดี๋ยวไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งทีหลัง
อืม แล้วก็มีเนี่ย
ปู
ปู
ปูเผา
เออ ปูเปลี่ยนเป็นกุ้งเผาได้ไหม
คิดว่าคิดว่ากินหมดไหมเนี่ย
เนาะ หมด
หมดแล้วเออไม่หมดอิ่มไม่อิ่มก็ไปสั่งใหม่
ได้
โอเค อืมเอาไม่ออก เริ่มใหม่จะมีอะไรมั่งอ่ะ
อืม
อร่อยไหมกินแล้วมั่ง
มีกุ้งทอด ชุบแป้งทอด แล้วก็ไก่
อันนี้กุ้งเผา
อืม แล้วก็มียำหอยนางรม แล้วก็มียำปลาแซลมอน
ทั้งทั้งทั้งโต๊ะนี่ยี่สิบบาทใช่ไหม
ยี่สิบบาทหมด จานละยี่สิบ แล้วก็มีขาไก่ยำ แล้วก็มียำหอยแครง แล้วก็เนี่ย กุ้งชุบแป้งทอด ก็มีทอดมัน อืมทอดมัน
ประมาณนี้อร่อย
อร่อยนะ และนี้คืออะไรอ่ะ ลูกๆเนี่ย
ลองชิมดูดิ
ลองจิ้มก่อน
เป็นไร
ไม่รู้เรื่องเลยเหมือนน้ำพริกแป้งเฉยๆนะไม่รู้ แล้วก็มีนี่ ยำสามกรอบน่ากินมาก เอายำสามกรอบก็อร่อยนะ แล้วก็มีหมูน้ำตก วันนี้เราต้องกินให้หมดนะจ๊ะ
เห็นว่าราคายี่สิบบาท
อืม
สั่งได้สั่งใหญ่เลยไม่รู้กินหมดไม่หมด
จะลองดูแล้วกันนะว่าจะหมดไหมวันนี้ อืมอร่อยนะ
กินไปสองจานเริ่มอิ่มแล้ว เดี๋ยวต้องได้ห่อนะ
มีข้าวเหนียวด้วย
อันนี้อย่างเนาะสามชั้นทอดเกลือเนาะทอดกระเทียม
อืม
สามชั้นทอดกระเทียม
อร่อยไหม
อืม ไปได้
อืม สามชั้นทอดเกลือ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวรอดูว่าแม่ออกินหมดหรือเปล่า
อืม
เป็นไงแม่ออสรุปแล้วอิ่มยัง ฮะ
ยังยังยัง
คิดว่ากินหมดไหมเนี่ย
หมดหมด
เหลือหลายชามเนี่ยหมดนะ
อืม ยำสามกรอบ อร่อย
อร่อยเหรอมีอะไรอร่อยบ้างทุกอย่าง อ่ะ
อีกแก
เอออย่าบ่นอ่ะอร่อยไหมอร่อย
อร่อยนี่ ปีกไก่อร่อยหมดไปแล้วค่ะ แล้วก็กุ้งก็อร่อย กุ้งนี่ก็อร่อย ยำสามรสสามกรอบอร่อย
กินไม่หมดไว้เขาใส่ถุงให้แล้วกัน
ใช่
ถือว่าเขาใส่ถุงให้เราได้เนาะ
ได้ อืมอร่อยนะ ยำสามกรอบอร่อย อ่ะพี่เปี๊ยก
อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราก็กิน เอ่อร้านยำยำเนาะจานละยี่สิบบาทละก็โอเครสชาติก็ใช้ได้
อ่า
แต่ก็ถามว่าถูกไหม ถูกครับถ้ามองเป็นเป็นจานจานละยี่สิบนะ
อ่า
แต่ถ้าอย่างเรามาสองคนเนี่ยเรากินไปหมดก็สี่ร้อยติ๊กสี่ร้อยเนาะ
อืม
ก็คือว่า จากคนที่กินไม่เยอะนะกินปกติอ่ะมันก็แอบแพงอยู่นะถ้าคิดให้ดีนะอย่าไปมองดูที่จานว่าจานละยี่สิบหรอมันถูกนะ
อ่า เออ
ก็รสชาติอะไรโอเคก็ใช้ได้ แต่ใครก็ลองมาครับมาลองสัมผัสด้วยตัวเองว่าจะเป็นยังไงเนาะ
มาลองชิมดูเออเพราะว่า
มาลองชิมดูแล้วก็ลองสั่ง มันถูก
เออ
อยู่ที่คนสั่งเป็นนะนะ
ใช่
ถ้าเราไม่รู้จักสั่งเราอาจจะสั่งได้ของที่แพงก็ได้
อืม อย่างเงี้ยก็อร่อยเหมือนกัน
ก็ สมราคาแหละนะ
ใช่
ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กดตับตะไคร้ และกดติดตาม ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าๆจะ พาไปเที่ยวไหนอีก พาไปกินไหนอีกนะคะ สวัสดีค่ะ